สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Notemarukung อีกแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับจะมาเปิดกล่องนี้เลย Sword and Shield Zacian and Zamazenta นะครับ หลังจากเปิดไปคลิปที่แล้วนะครับที่ได้ตัว Mewtwo AA นะครับก็มีกระแสตอบรับพร้อมกับเสียงแซวมานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันอีกนะครับว่าเราจะเฮ้ยแตกอีกไหมนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตัดซองกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม
One eternity later.
โอเคครับเราก็ตัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับผม30ซองวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย การ์ดที่มีราคาแพงของกล่องนี้นะครับก็จะเป็นตัวซาเชียนครับซาเชียนทองเราจะมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเฮ้ยแตกอีกไหมนะครับผมโอเคไปเลยเริ่มกันที่แถวที่1ก่อนเลยนะครับราววัน มาครับ ชวบ โอ้ มาลุ้นกันนี่เลยสตินเดอร์บายซานิโกโอ้โห โคโคกะละ วังปัจจิแล้วก็โอ้มาแล้วเดี๋ยวแอบลุ้นก่อน แอบลุ้นก่อนโอเค RR ครับถ้ามาหมัดอย่างนี้คิดว่าน่าจะเป็นไทเลสึ ไม่ใช่นะครับเป็นเลจิล็อกโอ้โหมาเลยครับซองแรก V ก็มาแล้วครับ โอเคมาครับซองที่สองไปครับไป วีบ ชวิง คาบีกอน โอเคคัมเมกอะไรนะคาเมเทเทเฮ้ยเรียกยากเหลือเกินเทปริน กาลามักเกียวโอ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  โอ้เป็นอานะครับฟุบโอโดราเพาโอเคยูใบนี้ก็มีคนจัดเล่นอยู่เหมือนกันนะครับใบนี้โอเค เดี๋ยวเราแยกกันไว้ก่อนมาจ้ามาจ้า ซองต่อไปมารุ้นกันมารุ้นกันฟืบมาวิบ ชอนจิโฮโอการานี โอเคขาวร้อน โอเคขั้นเป็นธรรมดาการใช้งานนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราแยกไว้ ครับมาครับมาครับ ชเวฟโอยาโล ซาวามูระ โอเค เดนจิมูชิ อาโกจิมูชิแล้วก็ซิมโบราไปฮะไปไปไป ซองต่อไป โอเคชวบ วับ โอเค พอดเดตนะแต่ไม่ใช่ตัว deck Mad Party นะครับ โอเคคิริคิซันแล้วก็โอ้ แตกไหมแตกไหม เดี๋ยวขอดูหน่อยน่าจะเป็นคาบิกอนนะ ใบนี้ เหล็กโอไดโอโดโอเค เจ้าช้างน้อย ต่อให้เราไม่ได้ซาเชียนทองแต่เราก็อยากได้ซาเชียนนะครับเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมนะครับซาเชียน โอเคไปครับโกสนัทเกรโอสวามูระ นี่สวามูระนี่เอบิวาระ deck นี้จริงๆมันเล่นได้นะครับมันจะมีคาโบเอล่าอีกตัวหนึ่งจะเป็น deck 3ตัวนะครับเล่นได้โอเคนี่ผู้คำสาปสำหรับ deck นักขุดนะครับ deck มด deck มด โอเค ต่อไป เวฟชเวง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 ผลโอบง โอเคยาบาชะ โคมาทาน่าโมรุเปโกแล้วก็โอ้เป็นแลชเวฟการาเนียสคิงจิตวิญญาณแห่งโลหะโอเคไป ตอนนี้เลยเราได้มา2ใบแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันบาครับ เดี๋ยวถ้าได้ SR ผมจะเก็บไว้เปิดทีหลังเลยวันนี้โอเคมาฮะ Training Court โอเค มาการาเนียส เอเลบูแล้วก็มาไหมมาไหมอันคอมโอเค เนจิโอ ไปฮะ ไปไปไปต่อไป ชเวฟ มาคาบีก่อนโซโด เนที ไซฮอนแล้วก็ อา น่าจะเป็นโคเคโค ไม่ใช่แฮะโมรุเปโกโอ้นี้แถวเดียวเนี่ยเราออกมา3ใบแล้วนะฮะเนี่ยฮะ โอเค ออกค่อนข้างแบบ จะเยอะมากเลยสำหรับแถวนี้นะครับนี่ซาไดจาแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่ โม top deck แล้วก็ถ้าออกการ์ดพลังงานมัดนะครับจะโดน ใบละ60นะครับโอเค ไปครับโอ้จีรามี่อันนี้ใช้งานนะครับเอาไว้เล่นคู่กับจิรักจีโน่ได้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการ์ดใบเนี้ยครับคนนิยมเอามาใส่ deck เล่นเยอะมากนะครับ โอเคต่อมาได้อะไรเอ่ยโอเค uncom โอ้ทูสแคปเปอร์ ใบใช้งานอีกหนึ่งใบนะครับโอเคการ์ดใช้งานเราแยกไว้ต่างหาก เอาจิรักจิโน่มาสักตัวแล้วกันนะจ๊ะรอบนี้ขอจิรักจิโน่โอ้ ฟูโรหรือสกายล่านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยครับผมหาอยู่ 2 ใบ เพราะว่าเดี๋ยว จะมีจัด deck ที่จะมากับชุดเลโคซ่านะครับ เป็น deck ปั่นปั่นป่วนป่วนอีกใบหนึ่งนี่เลย เลือกการ์ดเทรนเนอร์หนึ่งใบจากสำรับให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือ อันนี้ใช้งานผมใส่ deck แน่นอน 1 ใบ ต้องใช้ 2 ใบนะครับ ตัวฟูโรเนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยหาเพิ่มอีก 1 ใบ แวบโอเค โดราเมเชียแล้วก็เป็นอา โอ้เกงกาเกงกาตอนนี้ออกมาแล้วทั้งหมด 3 ใบนะครับที่เป็น rare โอเค เรามาดู pull กันว่าวันนี้เราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นี่ไข่แห่งความสุข โอเค โดโจส เอเรซัต อาโอคาลาซึแล้วก็ อาอา ถ้าจะมีหมัดจะเป็นไทเลสึเทคิทันซังนะครับ โอเค ไทเลสึไปฮะ โอ้โห แถวเดียว 4 ใบ สุดเกิน แล้วแถวที่เหลือจะเหลืออะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าเกลือ โอเคโอ้ Energy Horror นะครับ การาคาโมเนงิ การาโพนิตา ไอแอนมันจะเป็นคนละตัวนะครับ พวกคำสาปเนี่ยจะเล่นกับ deck มด แต่ว่าจะเป็นคนละตัวกันจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นเดสเบิร์นโอเค ไปฮะ เหลืออีกแถวที่หนึ่งเหลืออีกสองซองแล้วไปลุ้นกัน ตอนนี้ออกมา เป็น RR ทั้งหมด 4 ใบชาเลม ชาเลมเนี่ยครับ เดี๋ยวชุดเล็กควาซ่าออกจะมีตัวชาเลม V ซึ่งชาเลม V เนี่ยจะเอาไว้เล่นคู่กับหมีฟ้านะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โกงมาก เดี๋ยวรอของออกก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นกัน เพราะจะเอามาใส่ deck หมีฟ้าด้วยนะครับ โอเคมารุมาย โอ้ rare หรือเปล่า โอเคเอ้าป้าฟอย โอ้ ใส่ deck เลย ของไม่ฟอยเล่นไม่ออกจั่วไม่ติดนะครับ นี่ป้าฟอย ไปฮะ โอเค ใบที่สี่ แต่ถ้าเทียบกันแล้วระหว่าง A กับ B นะครับ กล่อง A เนี่ย ของใช้งานเนี่ยครับ มีเหมือนกัน ซึ่งอีกอันหนึ่งที่ต้องหาก็คือเครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ ฟุบนี่เลย Energy Speed ไปใช้งาน คูชีตนะครับ แต่ B เนี่ยโอกาสได้ของแพงเนี่ยจะสูงกว่า แล้วก็จะมีของใช้งานค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับกล่อง B โอเค แล้วก็ใบสุดท้ายกาลาเนียสคิงโอเค หมดแล้ว นะครับ นี่เลยจะได้ทั้งหมด4ใบ ตามนี้นะครับแต่ว่าการ์ดใช้งานเนี่ยครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยฮะแล้วที่สำคัญเราได้นี่เลย แถวที่1ราวันเราได้งานวิจัยของศาสตราจารย์แมกโนเลียฟอย สวยงามครับ โอเคครับมาแถวที่2กัน round 2มาลุ้นกันแถวที่2เริ่มต้นที่ซองแรกกันเลยครับผมแฟบฟับ โอ้โอ้ Octopus ไซฮอน การาเนียส โพนิตานีการาโพนิตาแล้วก็อาโมรุเปโกะก็ไปแล้วแล้วสายฟ้าตัวที่เหลืออยู่นี้จะเป็นอะไรเอ่ย หรือว่าจะเป็นโคเคโคหรือเปล่า วับไม่ใช่สตรินเนอร์ โอเคโอ้5ใบ ถ้าออก5ใบอย่างนี้แสดงว่าตัว RR เนี่ยเราน่าจะหมดแล้วครับ ที่เหลือเราก็ต้องมาลุ้นเป็น VMAX แล้วก็ SR up ขึ้นนะครับ โอเคโดคาคุนอันนี้ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ ซาวามูละ วังปาจิ มาโฮมิวน้องครีมแล้วก็ยาโลโอ้โหยาโลใบที่2เปลี่ยนจากยาโลเป็นอย่างอื่นได้ไหมเนี่ยเครื่องหอมอยากได้เครื่องหอมอะครับผมเครื่องหอมมาหน่อยนะครับผมเอ้า พูดถึงเครื่องหอมเครื่องหอมก็มาเหมือนสั่งได้ นี่ใช้งานเก็บไว้เลย นะเดซึมาซึโอ้มาแล้วจิรามี่ใบที่2เอเลบุโอโอโอแลแลแล ฟุบโอ้โหบริมออนนะครับบริมออน โอเคตอนนี้ได้แลทั้งหมด5ใบแล้วนะครับนี่จิรามี่ใช้งาน ไปฮะ แฟบ ฟบโอ้เมทัลซอสเซอร์สำหรับเด็กเหล็กเลยมังกรตึกมังกรตึก โอเค ต่อมาอูซากิ นิดังกิว โฮชิกะลิสึแล้วก็โอเคไซดอนไปเลยฮะเกลือซองนี้ ถ้าเปิดเป็นซองนี้บอกเลยคำเดียวว่าเกลือโอเค บีดนะครับโอเคยังพอใช้ได้อยู่ทาทาโกะ บาจินอูนิสไตรค์แล้วก็โออาเมกา โอ้โหรู้สึกหลังๆนี้เราจะออกกันขาวรุดขาวกัน เยอะเหลือเกินนะครับมาจ้า เนนดอลมาทั้งสองล่างเลยยาจีรอนเอาไป ทอนชิ โซโด ร่างแรกร่างวีก็มาเอา โอ้โห SR HR เก็บเลยครับเก็บเลย อันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ใส่ซองก่อนใส่ซองก่อน ใส่ซองไว้ก่อนนะครับใส่ซองไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีหลัง HR แต่ไม่รู้คืออะไร อ่ะแยกไว้ก่อน ไปฮะ HR นะครับได้ละ1ใบ ต่อมา ชิโลเดซึนะ เนทีโนสพาสโคมาทานาแล้วก็ โอ้โห พี่สาวโอลิฟ HR นี่น่าจะเป็น holo น่าจะเป็นลุงแต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรลุงนะครับ โอเคก้อนทอง เขาบอกไม่ต้องกินเกลือละกินก้อนทองไปเลยแล้วกัน โอเค ต่อมาเอริคิเทลไทเลส ยาบาชะแล้วก็โอก็แลอึ๊บโอ้โหดิวแรนดอนนี่กล่องหน้ามังกรตึกจะมานะครับ ลองมาลุ้นกัน เล่นได้อยู่นะมังกรตึกเนี่ยใช้ได้เลย เคครับเอ้าไข่แห่งความสุข กาล่ามักเกียว โดจส มุนะ กาล่าแกรับแล้วก็หมดแล้วใบสุดท้ายนี่พาสเทเวล ไปฮะลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อยังเหลือ VMAX อีก2ใบ โอเค ออกมาแล้วมาแล้วนี่เลยจิรักจิโน่ใช้งานใช้งาน ใช้งานเก็บเก็บโอเค อาโกจิมุชิ โดราเมชิยะแล้วก็แลโอเค คุวากานอนนะครับ ถ้าตีแรงมากโอเค ตอนนี้แลเราก็มี1 2 3 4 5 6 7ใบแล้วน่าจะเหลืออีกใบหนึ่งนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันว่า เราจะได้อะไร มาครับ VMAX เรายังไม่ออกเลยเอาผลโอบง ทาทาโกะ โคริง กาลาซันนิโกะแล้วก็โอ้โหมาวีฟโอเค ไปจ้าอีกทั้งหมด4ซองสุดท้าย มาจ้ะมาจ้ะ เวบสเวบ มานาซุน ยาจิรอนโดมิเลอร์อันนี้เอาไว้เล่นคู่กับโดทาคุณนะครับ มิบริมแล้วก็โอ้โห มาคันเบ็ดอีกแล้วอยากได้เครื่องหอมมาครับผมมาให้หน่อยสิครับอีกใบหนึ่งเนาะอีกสักใบ จะได้ใส่เด็กเลยครับผม ชเวบปุ๊บ เวบปุ๊บโอ้เมทัลซอสเซอร์ไปที่2โอเค มาจ้ะไปไปไปกันลุ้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 น วูบโอ้โอ้ น่าจะเป็น VMAX นะ จริงๆด้วย ขอดูธาตุก่อนนะ โอ้โหธาตุเหล็ก ไดโอโดหรือเปล่า นั่นไง เกลือเกิน แสดงว่า V เนี่ยเราไม่ได้ซาเชียนละซาเชียนกับซามาเซนต้าเนี่ยไม่มาเลยนะฮะกล่องนี้ โอ้โห ทูสแกปเปอร์ โดรอนจิ ใบที่2เครื่องหอมทำไมไม่ออกอีกสักใบอะครับผม โอเค อันคอมกิวกา แล้วก็ซองสุดท้ายเนี่ย น่าจะเป็น VMAX ครับ แต่จะเป็น VMAX ของตัวอะไรเท่าที่ดูก็จะมีโมรุเปโกะสตรินเนอร์ที่เป็น VMAX ตอนนี้ นะครับอันนี้เป็น VMAX แน่นอนละแต่เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไร ES ซันนี่เลยซึนาเฮบิปกคลุมด้วยทราย ปุ๊บโคโคกะละแล้วก็นี่ไงโอ้โหอ้าว VMAX มีแค่ใบเดียว เอ๋ ธาตุจิต โดราเพา โอ้โห เกลือเกินโซนา ซื้อแกงล็อกเก็ต โอเคครับ ก็อันนี้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8อันทำไมเขาไม่การันตีนะเนี่ย งงจิตงงใจ ทำไมเขาไม่การันตีว่าจะมี VMAX ในเนี่ยโอเคมาไม่เป็นไร ลุ้น HR กันใบนี้นะครับเรามาดูก่อนดูข้างบนก่อน ว่าเป็นโปเกมอนหรือว่าเป็นเทรนเนอร์อ้าว trainer support โอ้โหเยอะมาก เยอะมากนะฮะแต่ถ้าได้ป้านี่จะดีใจมากเฮ้ยเรามาลุ้นกันฟับโอ้บีดโอเค เกลือ อีกแล้วครับท่าน ถ้าได้ป้านี้จะดีใจมากเลย แต่นี้ได้บีดมาโอเค อ่ะ ไม่เป็นไรก็ถือว่าหักล้างไปกับกล่องที่แล้วนะครับ โอเคก็ผลประกอบการวันนี้ก็ตามนี้เลย VMAX ได้1ตัว นะครับแล้วก็ V ได้ทั้งหมด6ใบนะครับขอบอกว่า เกลือกล่องนี้เกลือแต่เราได้การ์ดที่จะใช้งานอยู่เพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับสำหรับคนที่ได้ไปใช้งานนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่ทำกำไร ก็ถือว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการ์ดพวกนี้เนี่ยแทบจะไม่มีราคาเลยนะครับส่วนที่มีราคานี่คือจะเป็นพวกนี้ True Scrapper มากกว่าจิรักจิโน่อย่างนี้เนี่ยครับโอเคเครื่องหอมอย่างเงี้ย โอเค บีดนี้เต็มที่ก็ใบละประมาณ 200-300 ครับ ก็ถือว่าบล็อกนี้ เกลือนะครับแต่เรายังได้การ์ดใช้งานโอเคครับก็สำหรับผู้ที่เข้ามาชมวันนี้นะครับผมรบกวนให้กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับ กล่องหน้าเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องหอกหิมะขาวหรือที่คนเรียกว่าหอกหิมะเกลือนะครับ เรามาลุ้นกันว่ากล่องหน้าเราจะได้อะไรกับหอกหิมะเกลือสำหรับวันนี้เราก็กลายเป็นมหาเทพคนเก็บเกลือกันอีกแล้วนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับ ลาไปกับป้าฟอย โอเคครับ